คุยแบบสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel อีกแล้วนะครับผม สวัสดีนะครับผม วันนี้นะผมวันที่1เดือน9นะครับผม1กันยากันมานะครับ กาชามาอีกแล้วนะครับผมมาพร้อมกับ quest ต่างๆนะฮะมี quest มาเพิ่มนะครับผม มีกิจกรรมเพิ่มเติมนะฮะนี่นะผมมีโพลิงวานี่นะผมทำกิจกรรมนะฮะเอาค้อนมาทุบนั่นเองนะฮะ เอากิจกรรมมาค้อนมาทุบนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะผม ไปที่พอนเทล่าก่อนเลยดีครับไม่เสียเวลานะฮะ ไป เราจะอยู่กันไปจนกว่าเกมจะปิดนะครับผม <laughs> ถึงไม่มีใครดูผมก็ยังอยู่นะครับผม ไปนะครับผม นี่นะผมจะมี NPC Quest อยู่2ตัวตรงนี้นะฮะ2ตัวนี้นะเราคุยกับ NPC ก่อนนะครับผม วันนี้วันเกิดโพลิ่งเหรอ ถึงปัจจุบัน 20 ปีผ่านไปโดยไม่รู้ตัวนะผม เป็นวันเกิดนะเป็นวันเกิดนะนี่เขาก็จะให้หมวกเรามานะฮะ ให้หมวกเรามานั่นเองฮะ นี่นะผม Physical Damage 3% นะ M Damage 3% นะแต่สูญเสียปริมาณการใช้ MP ลดลง 10% นั่นเองฝากสมุดได้ Defense 2 นะฮะแล้วก็เลือด 30 นั่นเองนะครับผมฝากสมุดไปเลย คุยต่อมีอะไรให้ไม่มีนะหมดแล้วนะ แล้วก็เหลือ quest อีกหนึ่งตัวนะครับผม quest ตรงนี้นะท่านผู้เฒ่านะ ท่านผู้เฒ่า นี่นะผม หนึ่งตัวละครเท่านั้นนะฮะหนึ่งตัวละครเท่านั้นเราต้องเลือกให้ดีนะครับผมว่าจะเอาตัวละครไหนมาทำนะ ตกลง มันก็จะส่งเราไปนะฮะมันก็ส่งเราไป นี่มันจะส่งเราไปที่แมปนะฮะมันก็ให้เราไปถ่ายรูป โอ้ย จำไม่ได้มันวิ่งไปทางไหนนะผม นี่นะนี่อยู่ตรงนี้นะผม ไปวิ่งไปนะ ให้เราถ่ายรูปนะผม นี่นะถ่ายรูปเสร็จปั๊บ ได้แล้วครับผมได้กล่องแล้ว นะได้กล่องแล้วนี่ได้กล่องนี้มาครับ Random Gift Box นะผม เมื่อเปิดรับนะครับจะได้เนี่ย นี่ตามนี้เลยนะตามที่มันเขียนเลยส่วนข้างล่างก็แบบสุ่มแล้วเนี่ยเช่นต่อไปนี้แบบสุ่มนะแล้วไปปุ๊บปุ๊บได้ค้อน2อันนะผมแล้วก็ได้รูนได้รูนมา นี่ค้อน2อันแล้วก็มาทุบตรงนี้นะผม ค้อนเราก็จะมาทุบอยู่ตรงนี้นะโพลิงวานี่นะนี่ตรงนี้ตรงนี้เรากดรับรางวัลได้ ทุบไปเลย ทุบไปเลย นี่2อันแรกนะตรงนี้ค้อน2อันนะ กดใช้ไป กดใช้หมดนะ <laughs> หมดยังเวทหมดแล้วนะผม แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะผมตรงนี้ที่เข้ามาใหม่นะ Polling Celebration นี่นะผมนี่เป็นกระดานให้เราล็อกอินนะวันที่1นะเราได้ บัตร VIP ฟรี7วันนะผม7วันเลยนะบัตรฟรีถ้าวันที่2ก็จะได้นี่นะผมนี่ออฟไลน์7วันนะผม เนี่ยเราได้2วันนี้นะแล้วก็มันก็จะมีเนี่ยของไปเรื่อยๆนะผม เป็น กระดานงูเหมือนเดิมนะแต่แค่ของดีๆมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็มีวันที่5นะวันที่5จะได้เป็นหอกฝากสมุดนะ MDK 3นี่นะผมนี่ในส่วนหลังนะ แล้วก็6 7นี่วันที่7จะได้เป็น หมวกนะเป็น ทรงผมนะวันที่7นะวันที่8เป็นใบสุ่ม9เป็นเหรียญนะฮะ10เป็นเหรียญ นี่เป็น100ชั้นนะผม12 13 13เป็น หมวกอีกนะผมหมวก14เป็นที่สุ่มไข่นะเป็นที่สุ่มไข่เว้ย วันที่4เป็นที่สุ่มไข่วันที่15เป็นที่สุ่มไข่นะ กาชาเหรียญเหรียญ สี่กาชา hardcover นี่แล้วก็อันนี้นะ อันนี้ได้60ใบเลยนะเด็กคนนี้ได้60ใบ เฮ้ยได้เยอะว่ะได้90ใบเลยว่ะ กาชาทำให้ชีแล้วก็อันนี้นะครับปลดล็อกนะเปิดได้แล้วปลดล็อกด้วย อันนี้นะผมแล้วก็วันสุดท้ายเป็นชุดนะผมเป็นชุดฟรีไม่มีอะไรนะหนึ่งชุดฟรีไม่มีอะไรนะ มันก็จะประมาณนี้นะนี่ที่เห็นเลยประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะของฟรีของฟรีเอาไปของฟรี มีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะผมก็มีแค่ เป็นกาชามาใหม่นะ เป็นกาชามาใหม่แล้วก็มีการ์ดใหม่นี่นะการ์ดใหม่เห็นไหม พอการ์ดอันใหม่มาเห็นไหม มันก็จะรีเป็นศูนย์นะเราจะได้ศูนย์ทีฟรีหนึ่งครั้งนะผมนี่เราจะได้ศูนย์ฟรีหนึ่งครั้งนะ กดไปเลย ปั๊บป้า แต่อันฟรีเนี่ยจะไม่ได้ โนแลนนะอันฟรีจะไม่ได้โนแลนนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้รีแล้วเห็นไหมรีรายเดือนก็จะฟรีหนึ่งครั้งนะผมฟรีเลยนะหนึ่งครั้ง แล้วกดก่อนเลยฟรีหนึ่งครั้งปั๊บปั๊บ ชั่ว ฟอร์นิจูพัดนะครับผมนี่นะผม เรามาดูของกันก่อนดีกว่านะผมไอ้สามอันที่เกี่ยมข้างล่างนี่นะฮะนี่นะผมเป็นทรงผมนะ เทศกาลปิ่นปักผมนะทรงผมอันนี้เป็นพัดนะเป็นส่วนใบหน้านะใส่ตรงไหนวะ อ๋อเป็นคาบเหมือนคาบปากนะพัดอยู่ตอนดีตรงที่ปากสมุดนะฮะได้ปากสมุดดีตรงนี้นะแล้วก็ผู้กันนะ ผู้กันนี่เป็นคาบปากนะคาบปาก ส่วนนี้นะผมชิ้น 7% นะนี่เครื่องประดับศีรษะนะผม move speed 5% นะ M pen 5% เมื่อบวก6จะได้ ignore ได้ M ignore นะผม M def ignore นะก็คือเจาะเกาะเวทนั่นเองนะ5นะครับผม เราได้ M pen 5เจาะเกาะเวท5นะครับผมฝากคุณได้ ATK 6 MK 6นะอันนี้ 7% นะ แล้วก็ชิ้นที่ 6% นะผมเครื่องประดับหลังนะเป็นส่วนหลังนะเมื่อตีทุกๆอัปเกรดนะทุกๆอัปเกรดบวก1นะจะได้ 0.1 ATK นะผม ทุกเข้า ATK นะครับผม ได้ 0.1 เท่ากับ170เลเวล170ก็จะได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะคำนวณเอาผมก็ไม่เคยดูนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะผมจิ้งจอก Messenger นะจิ้งจอก Messenger นี่นะผมเป็นประเภทหางนะ move speed 5นะผม auto ATK damage นะ auto damage นั่นเองนะ auto damage 2% นะ auto ATK damage 2% เมื่อบวก1ถึง6นะฮะ ทุกๆบวก1นะผม ทุกๆบวก1นะ จะได้ auto ATK damage เพิ่ม 1% นะ สูงสุดได้ 6% ถ้าว่าเราตีได้บวก6ใช่ไหมเราตีบวก6ก็ได้ 6% แล้วก็ auto damage เนี่ย ได้อีก 2% เป็น 8% นะฝากสมุดได้ ATK 1 MK 1นั่นเองนะฮะส่วนตัวนะผมคิดว่าไอหาง นี้ยังไงก็แรงกว่าว่ะ เนี่ยหางกระต่ายขาล็อกเนี่ยยังไงก็แรงกว่านะแต่ หางนี้ตีได้แค่ monster นะผม monster M ออน monster ธรรมดา MVP mini boss นะฮะ ได้แค่นั้นนะตีคนไม่มีผลนะ หางนี้ตีคนไม่มีผลนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้กันนะครับผม มาเราไปประจำที่เลยดีกว่านะผมเราต้องoriginal นะครับผม <laughs> เราต้อง original นะครับผมเราต้องไปสุ่มที่เมืองมันนะเดี๋ยวตู้มันจะไม่มีความหมายนะเขาอุตส่าห์ทำที่วางตู้มานะ ไปเราต้องวิ่งไปที่ตู้มันนะเป็นแบบวัยรุ่นยุคดั้งเดิมนะดั้งเดิมต้องวิ่งมาเปิดตู้นะครับผม แต่ก่อนเนี่ยเอาแล้วเนี่ยวันที่1อย่างนี้นะช่วงตี 5นะโอ้โหคนที่ลุมล้อมตู้เต็มไปหมดนะผม เนี่ยคนจะลุมล้อมตู้เนี้ยเต็มไปหมดเลยนะโอ้โหแบบยืนแบบออกันแบบบุบบับเลยนะถ้าใครเล่นมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้แบบ แบบนี้นะผมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะผม เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะฮะ จะมีแค่ผมคนเดียวแล้วมั้งที่เดินมาเปิดที่ตู้นี่นะ ไปเราไปดูกันนะผมวันนี้ผมจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมวันนี้ผมจะได้อะไรกันบ้างนะ ไปนะผม ไป ปั๊บปั๊บตามเลยนะผมทีแรกก็ตามเลยนะ ทีที่สองนะผม ทีที่สองก็ยังซ้ำนะผม ทีที่สามนะ อ้าวมาซ้ำแล้วไม่ซ้ำแล้ว ทีที่สี่ ปั๊บปั๊บมาแล้วนะผมมาแล้วผมชิ้น 6% นะแต่ไม่ได้อยากได้ชิ้นนี้นะผมอยากได้ชิ้นนี้นะ <laughs> อยากได้ชิ้นที่มันเพิ่ม ATK MATK นะผม ปั๊บปั๊บตรงผมมาอีกแล้วนะผม มีเดือนไหนที่เราจะไม่เกลือนะฮะจัดไปนะผมจัดไปนะผมครบแล้วนะผม3ชิ้นล่างครบแล้วนะเหลือแค่2ชิ้นนี้นะผมเหลือ 7% กับ 5% นะผมจัดไป เหลือ 7% กับ 5% ปั๊บปั๊บมาแล้วนะผม 7% มานะผมเหลือชิ้นเดียวนะ ขาดชิ้นเดียวนะฮะ เราจะอยู่ในโควต้าไหมขาดชิ้นเดียว ขาดแค่ชิ้นเดียว ไอ ชิ้นเดียวนะจิ้งจอกนะจิ้งจอก Messenger ผู้การเนี้ยนะผม ขอจิ้งจอก Messenger หน่อย จิ้งจอก Messenger ป่ามาแล้วนะครับผมมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะจิ้งจอก Messenger นะฮะ เอ้ยไม่เจ็บมากนะไม่เจ็บมากยังเหลืออีก200นะ ก็ได้นะผมมาสมุดเป็นไม้นะเราไม่ใช้แน่นอนนะผม เราไม่ใช้แน่นอนนะ เอาวะ เอาวะ ครบยัง แล้ว แล้ว ที่เหลือย่อยนะผมที่เหลือย่อย ครบนะโอเคครบแล้วนะผมที่เหลือย่อยได้นะผม ไปแล้วนะกดไปไว้ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคลิปสั้นๆมาเปิดกาชานะ ก็ทำกันต่อไปนะผม ก็จะทำจนกว่าจะไม่มีคนดูนะถึงไม่มีคนดูผมก็จะทำนะดูไม่ดูก็แล้วแต่นะ <laughs> ถ้าให้ดีช่วยกันดูหน่อยนะครับผมถ้าให้ดีช่วยกันดูหน่อยนะฮะ ช่วยกันดูหน่อยช่วยดูหน่อยแล้วเดี๋ยวผมมีโครงการนะจะทำ เทควันโดนะเดี๋ยวผมทำไกด์เทควันโดแบบ ขายตัวไก่ให้ดูว่าตัวไก่เล่นได้ไหมแฟนน้อยๆอะไรเงี้ย damage จะไปแค่ไหนอะไรเงี้ยนะ ผมทำให้ดูนะ แต่ผมบอกเลยว่าผมเล่นไม่เป็นนะ เดี๋ยวผมจะทำแบบสไตล์ผมเลย มั่วๆเอา <laughs> รอก่อนนะรอก่อนนะเดี๋ยวทำให้นะเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวทำให้ คลิปนี้ก็ตามนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะผมไม่เอาไม่ต้องกดแชร์เอาใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ See you นะครับผมสวัสดีครับ